วิเคราะห์ rank ในเกมวาโลเพื่อพัฒนาการเล่นของคุณ นะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ rank นะครับ หรือว่าทาย rank ใน guesstherank.org นะครับ Valorant มาเริ่มกันเลย นะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า เริ่มกันที่คลิปแรกนะครับ Chamber 3 Gold OP Shot ก็คือ โอ้ มาดูกันเลย เดี๋ยวไม่ชัดอ่ะ
Mid and CT.
ผมเพิ่มเสียงวันนึง
Wait, wait, wait.
โอเคนะครับ site B นะ ไม่มีคนดู
Plant.
แต่มีคนแฝงมา
Nice, bro. Chamber diff. Mid.
เล็ง mid เลน่า พี่ก็ไปยิง ยิงค่อนข้างนานนะ ยิงค่อนข้างนานแล้วก็ strafe ด้วยเมื่อกี้
CT.
แต่ดู movement แล้ว ของแชมเบอร์ไม่ธรรมดา
GG.
Good job.
นะครับ movement ของแชมเบอร์ไม่ธรรมดา การวางเป้า
Mid and CT.
เหมือน จะ
Wait, don't plant, wait, wait, wait.
rotate มานะ เพราะว่า
Plant.
ปัก wall มาจาก mid
Nice, bro. Chamber diff.
จะเป็นแบบว่า rotate มาจาก A นะครับ
Mid.
แชมเบอร์มาดัก เอน่ายิง
CT.
มีการบอกนะครับว่าเป็น CT
GG.
ตอนผมคิด ว่า
Good job.
น่าอยู่ประมาณ rank Diamond นะ เนี่ย เพราะว่าการพูดการจานะครับ ประมาณ rank Di นะครับ ไม่น่าจะประมาณ rank Gold เพราะว่า movement การมองเป้าของแชมเบอร์มันคล่องแคล่วดีนะครับ โอ้เขาอยู่ Ascendant นะครับผม โอเค ไปคลิปต่อไปเลย เพราะว่าคลิป moment นะครับ ของ เล่นโครบนะ ด่านอบิท วางเป้ารั่วนะครับผม เมาส์ค่อนข้างเชียวไว first ศัตรู first shot ไม่โดน หูฟังไม่มีครับ มี หูฟังไม่มี วางเป้ารั่ว แต่ยิงคมนะ ยิงคม หันไปทำไมทางนี้ ตัวแล้วก็ถือว่ายังคมอยู่ ผมคิดว่าน่าจะ ตัวนี้ยังกดชิปอยู่เลยครับ ไม่โผล่มาเนาะ น่าจะโกนะครับ ประมาณโก อ๋อเขาอยู่ Silver นะ ยังได้อยู่นะครับผมนะ มาคลิปสุดท้ายละ ของ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเดาถูกไหม นะครับ ของคุณ แดดมินนะครับ มาลองดูกัน นะครับ ไม่ช็อตนะครับผม
That's a good start.
เวียดนามครับ เวียดนาม warp ขึ้น off angle
Teleport's ready.
เล่น A
Get out of my way.
มีคน
One less.
บัตรสวย ไม่จ่ายของจ่ายของช้า
Chết mid, chết mid, chết mid.
Spike down B.
ไม่จ่ายของจ่ายของช้า
One enemy remaining.
ยิงช้า
Reloading.
Xỉu xỉu.
สเปรย์
Trời ơi trời. Má, không ngay cái đầu mà ngay cái mình chứ.
Is that so bad?
แพลตินัมครับ
Embarrassing.
แพลตินัม
Spike healing.
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแพลตินัม โอ้ my god silver ได้ไงวะ วางเป้าโอเค เล่น off angle ยิงช้า โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะ ใครชอบก็ โอ้ไม่โดนเลยวันนี้เนาะ ใครชอบก็ฝากกดใจกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ คอมเมนต์ได้นะว่าแบบ อยากให้ทำแนวไหนต่อไป ขอบคุณครับผม